กัดมาเลย
เอาเลยลูกเอา
กัดมาเลย กินมาเลย จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
ไม่ใช่ฟันแท้
มันจะเข้ายังยายมันใกล้จะเข้าแล้วยายยาย
ข้างล่าง
ยายหนูกัดใกล้เข้าแล้วยาย อะไรอะไรป้าอะไรฮะฮะอย่ามาขัดขวางการกินแตงส้มโอของหนูนะ ส้มโอต้องกินกันวิธีนี้แหละ
เอาเลยลูกหม่ำมาเลย
คนสมัยใหม่ใช้ทางลัดเอามีดหนูนี่
โอ้โห ดูนิ้วเก่งกด
เอานิ้วจิ้ม หนูกะจะให้มันเข้าไปให้ได้
จิ้ม
มันไม่เข้า
เอานิ้วจิ้มเลย
ความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแหละป้า ฮะ ฮะฮะอ่ะใส่ถุงใส่ถุงกลับบ้านนี่ใส่ถุงกลับบ้านเลยอ่ะใส่ถุง ไม่ต้องมายุ่งเลยถุงอ่ะ ไม่ต้องมายุ่งนะ ไม่ต้องมายุ่งไปไกลๆ หนูจะกิน
กัดทำไม
ตอนแรกทำเป็นจุ๊บทำเป็นจุ๊บ <laughs> หาอย่างอื่นก่อนมันกินยากจัง ยายแต่ว่าสุดท้ายหนูก็ต้องกินมาให้ได้นะยายนะ
กินไม่ได้เหรอลูก
กินไม่ได้อุ๊ยจามแล้ว
กินไม่ได้เนาะ เปล่าเอาอะไรมาให้ลูกลูกใหญ่เกิน ลูกใหญ่เกินนะลูกนะ
มอบส้มโอให้ล่ำอู้ล่ำถือเองอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะไงลูกไหนขอบคุณทำไง
ล่ำ อันแน่อันแน่อันแน่กะว่าถ้าตีแล้วมันจะแตกเหรอฮะมันจะได้กินข้างในมันเนาะ อุ้ยพุงใครใหญ่กว่ากัน ส้มโอกับพุงล่ำใครใหญ่กว่ากันคะ ฮะ อุ้ยสู้หนูไม่ได้หรอก สู้หนูไม่ได้หรอก
ไม่ต้องมองหัวหรอก
หาอย่างอื่นที่มันเล็กๆกว่านี้ก่อนเดี๋ยว
ไม่เอาแล้ว มันใหญ่มันหนัก
อย่างเช่นขวดเหล้าเป็นต้น
โบเบละ
ไม่ให้เล่นแล้วเหรอคะยาย
ไม่มีละ